สวัสดีค่ะ ช่องตาต้าหาทำนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนู popcorn กันนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่กำลังฮิตกันอยู่ใน TikTok เลยค่ะ ส่วนผสมของ popcorn วันนี้นะคะ เราก็จะสั่งทางออนไลน์มาค่ะ ก็จะเป็น popcorn สำเร็จรูปนะคะ 1 แพ็คนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยข้าวโพดเนยแล้วก็น้ำตาลนะคะ รวม 1 แพ็คนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา 65 บาท ถ้าเราซื้อแยกก็น่าจะถูกกว่านี้นะคะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เราตัดซองนะคะ เฉพาะนมกับน้ำตาลก่อนค่ะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นนะคะ คนส่วนผสมเนยกับน้ำตาลให้ละลายเข้ากันดีก่อนค่ะ พยายามอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลตรงนี้จะเกิดการไหม้ได้ง่ายที่สุดเลยค่ะ เพราะถ้าน้ำตาลนะคะ เกิดการไหม้หรือมีกลิ่นไหม้ popcorn ของเราก็จะมีรสขมค่ะ เมื่อเนยกับน้ำตาลละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเทใส่เม็ดข้าวโพดลงไปค่ะ แล้วก็ให้รีบคนๆแบบนี้นะคะ สักพักหนึ่งเขาก็จะแตกตัวค่ะ เมื่อแตกตัวแล้วเราก็จะนำฝามาปิด แล้วก็เขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะยกขึ้นมาค่ะ ที่ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อว่ากันส่วนก้นเขาไหม้ได้นะคะ เลยต้องเขย่าเรื่อยๆไปแบบนี้จนเขาแตกตัวจนหมดเลยค่ะ เมื่อ popcorn แตกตัวจนหมดแล้วนะคะ เราก็ไม้พายคนๆแบบนี้ค่ะ เพื่อเช็คอีกทีหนึ่ง แล้วก็เราก็จะได้ popcorn เหมือนเคลือบคาราเมลค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชิมแล้วอร่อยด้วยค่ะ หากท่านใดนะคะ อยากลองทำก็ลองสั่งซื้อทางออนไลน์ มาลองทำกันดูได้นะคะ